อิลูซิออปาดไปโดดตีไปหนึ่งทีครับทางด้านนิชาสเปลาครับผม แล้วก็ถอยมาโดนไขก็มาเจอด้านโดเจอร่ฮะ มาโนแมนจะใช้ซัมมอนบอดี้บล็อกครับเจอร่ก็หลุดบล็อกออกไปได้ครับ ฝั่งด้านโนยคโพสตายหรือเปล่าเคาะมาดอกนี้เฟิร์สบัตครับของออเวลนัฟฟลายครับ คือซัพพอร์ตของเดดโพเพนนี่หนักหน่วงครับผม อัพดูดเลือดมาเดินดูดเลือดยิงฟรีสบายฮะ เอ็กซอมเวฟฮะ อัดหนักไปที่ไซยับต่อดูดเลือดค้างยาวๆดูดเลือดยับต่ออีกรอบผมไซ รอดเปล่าไม่รอดคลิกซอมตามหลังกันไปส่วนมันทอแมนก็จัดการเจโร่มาได้ฮะ ลากให้แน่นอนคลิปป่าฆ่าผม โดนต่อยโกเลมหูเข้ามาครับเต็มๆที่ยับซอ ยับซอไม่รอดครับผมเจโร่โยกเลนมาฆ่า นี่ก็ไล่บทเข้ามาผมใส่ไซคนเดิมครับศพที่สามของไซก็เลยจะมา หุบลงไว้ก่อนอโลฮาและทาวเวอร์แตกครับมันทอแมน ถอยออกมาได้เปล่าชาโดว์พอยซันครับโดนไปสามสแต็กแล้ว แบทเทิลซาวสเปกเตอร์เปิดฮอตมาผมอันตีพ่นไปก่อนครับมาทั้งแมนตายดีครับราเดอร์เจอร์ปาดครับ ทางด้านโดของฝั่งเจโร่ไม่เจ็บครับไล่บทต่อที่ปั๊ปปี้ปั๊ปปี้ไม่รอดคิลลิสปีของด้านเจโร่ฮะ สกอร์เป็นเจ็ดต่อสองครับดีเนอร์ซาวเวอร์ไปฮะฝั่งนี้ฮุกมาต่อไปเล่นเซาใส่เข้าไปฮะ ทางด้านของยับสอดตายผม โดนตีมาหนึ่งสเต็ป ลิมแนนซอยออกมาครับถึงได้ดีเซียผมโดนจับหุบลงไว้สแปมนั่นเชโดพอยซัน นิชาโดนตีต่อดีมคอยจับล็อกไว้ยอมเบรกลิงก์แล้วเพราะว่ามีลูนเฮดอยู่วิ่งกันต่อไป วิ่งกันต่อไปแล้วถอยออกไปได้ครับเอมเบอร์สเปรดฮะ ด้านนี้ก็ไซเลนไปครับฮุกอัดเข้ามาต่อขึ้นซอฟเวฟอัดเข้าอีกทีครับผมเรียบร้อยครับ เจอรอคอกเวิร์กนี่ของดีจริงๆอ้าวใส่คนเดินครับผม ศพที่สี่ของไซครับมาเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้น laning phase ของด้านทีม Secret เริ่มยากฮะ จับล็อกไปผม แล้วก็ตอนนี้ครับราโนเจอร์ปาไว้ฮิวขันว่าครับปั๊มเป้ ราเดนเอเบอร์สตรีทครับโดนตียังไม่ต่อแอสเนตสูงเข้าไปใส่ครับ แล้วสับแตกไปที่ด้านออเวมันฟลายครับผม อิลูซิออฟครับ แล้วล็อกเก็ตแฟร์ไปติดสับมาเรียบร้อยครับ ทางด้านของไอซ์เบิร์กตายฮะสกอร์เป็นสิบต่อสี่ฮะ โดนไล่เช็คบิลเรื่อยๆอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วไฟทูโมด รอ hook เลยหรือเปล่าครับคอกเวิร์กอ้าวมีสวนมาคอกเวิร์กครับถอน hook ไปก่อนนะแล้วสูงก็มาต่อเอาเวฟนันฟลายแต่เลมเนนเข้ามาครับนิชา ทางด้านฝั่งมาทำแมนครับผมยังไงต่อแอสเซเนตครับผ่านหน้าไปนู่นเลยครับผมเธอมาทำแมนตายผมแลกกับเจอรัลเดี๋ยวนี้ไอซ์เบิร์กถอยครับผม นิชาผมเดินป้วนเปี้ยนกันอยู่ครับบัปเป้เอาเซนคอมาสองครับ ดักโทหนึ่งแล้วก็ซิลิเชนจับล็อกไว้ที่อโลฮาอโลฮาตายครับ จับล็อกไว้ผมเปิดด้านเบรดเมลไว้ แล้วก็ยืนสู้กันต่อครับมีนั่นตัวฝั่งเอจินครับโหแต่เจอรัลเหมือนจะไปเอาวันฟลายเจอสเปาล็อกไว้แล้วก็ยิงย้ำต่อเอาเวนฟลายโดนหรือเปล่าเรียบร้อยไปฮะ ไล่ผม อันนั้นไซก็ไหลเข้ามา ทางด้านของปั๊ปเป้ครับผม จัดการข้าวรั้วแดนในมิดเลนแล้วเจอคลิปป่าครับ ของปั๊ปเป้ไปฮะ ดันพุชไปผมเลนล่างทาวเวอร์เทียสองฮะ บุกมาเต็มๆที่ตัวของเชด ปั๊ปเป้ครับโดนเข้าแล้วเรเกอร์อัดยัดลงต่ออีกทีเข้ามาซิเชนไว้เปิดเบนเมลค้างไว้ก่อนครับเอมเบอร์ แต่เอมเบอร์ก็เจ็บหนักครับผมเอมเบอร์แยกล่างแล้วต่อผมโดดตีไปบราเดอร์เจอปาดเข้ามาฮะ เลมนั้นกระแทกก็ยังเป็นสเปลล็อกไว้แอสเนตสูงมาที่นั่นเจอร่เอาเววันฟลายตายครับผม
Radiant's middle barracks are under attack.
สเปกเตอร์เปิดฮอนมาผมด้านข้างนี้ครับ เลมนั้นถอยไปเลมนั้นมาแอสเซเนตสูงเข้าไปที่สเปกเตอร์อันติสับแต่ว่ามีด้านโรของโลฮาจับผมช่วยไว้ครับฮุกช็อตเข้ามากลางโดนดีมคอยจับล็อกต่อสไนเปอร์ตายบอกเสือนั่นสเปกเตอร์ก็ไม่รอดสเปกเตอร์ซื้อเกิดครับทางด้านเดนโพเพนตายเดนโพเพนซื้อเกิดมาต่ออีกทีครับ และไงดีครับ Secret เหมือนจะกำไรกว่าหรือเปล่าถอยหรือจะเดินหน้าต่อสเปราไปฮะสเปกเตอร์จ่ายด้านโลของนี่ฮะ อันติฮอนไปแล้วด้วยครับ บาแรกแตกครับผม ใส่คำยันไปด้านหน้าฮะ เรเกอร์ปาผ่านเข้าไปที่มาทำแมน มาทำแมนกัดฟันครับผมยิงเข้าต่อเนื่องไปฮะ ทางฝั่งวีจูนี่ตายเอาหรือเปล่าวีจูนตายผมได้แบ็คไปก็สเปกเตอร์ครับ งานหยาบจะจัดแล้วเอาเวลนั้นฟลายถอยได้ไหม ด้านนิชาผมซิลิเชนจับล็อกไว้เกลเมอร์ขึ้นไปก่อนแต่ใส่เนี่ยเดินมายิงหยอดเน้นๆเนี่ย เอ็นกา Gaming ก็ไหมเอ่ยมีซัมมอนอยู่ครับมาทำว่าแมน จี จี ครับอโลฮาแดนครับสองศูนย์สี่เขตผ่านเข้าสู่รอบต่อไปฮะ ไปรอเจอผู้ชนะระหว่างหน้าทีมนิกมาแล้วก็ทีม Liquid ครับผม สองศูนย์ ไม่มีเกมสามครับต้นเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยสิครับเอาเรื่องเอาราวทีม Secret ชนะคุม timing ดึงโมเมนตัมกลับมาได้ครับ สองศูนย์ เลยฮะ พระเจ้า Secret สิบเจ็ดต่อสิบสามเล่นละเอียดใส่ Secret นี่รู้เรื่อง ยี่สิบหกนาทีจบเกมฮะ เซรัลครับผมคล็อกเวิร์ก ค่าหกนะ หกสามสาม หกสาม คือ โยกเลนให้ rotate Shadow Demon เก็บเลเวลนะคล็อกเวิร์กเข้าไป gank รัวๆครับ คือทำเกมแบบจัดๆแล้วไฟทมูลต้นเกมก็ไปเน้นย้ำในการกดทางด้านเนโคโพสครับผมฆ่าตายไปถึง สามถึงสี่ ตัวเลยฮะ ส่วนเอมเบอร์นี่ตายตัวเดียวครับเนเจอร์เพนตายสองนะเนเจอร์เพนนี่ก็เนียนครับ push เลนบนเลนล่างว้าไปว้ามานะ เอมเบอร์ก็แพ็กกันต่อผมว่า คน ที่ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนี่น่าจะเป็นเชนครับผมปั๊ปปี้ฮะ คอย heal คอย sup ผมแล้วก็ summon ของเขานี่เยอะมากฮะ ใช้ทางด้านของเซนทอร์หรือว่าเอนเซเนียล็อกขาจากดาร์กโทรครับผม